สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูลุง ก่อนเราจะไปดูลุงเราดูขอแวะดูเลขแป๊บหนึ่ง มีที่จะซื้อไหม โอ้นี่ยังมีอยู่
มีไหมหมายเลขอะไร
หนูเห็นแล้วแหละ แต่ว่าเดี๋ยวมาเอา
ครับข้างบนเป็น
เป็นคู่ปะ
คู่ข้างล่างเป็นใบเดียว
มีอยู่ เดี๋ยวหนูมาเอา <laughs> ค่ะ
ครับผม
โอเคนะคะ เมื่อเช้าเนาะพอดีว่านกไปดูเลขนะคะ เลขรถสามล้อลุงนะคะ ก็ได้เลขมาเนาะมีเลข4ตัวแล้วก็เลข2ตัวนะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าจะอะไรยังไงนะคะ แต่เดี๋ยวจะโชว์ให้ FC ได้ดูกันเนาะแต่นี่คือนกได้ดูในเลข3ล้อของลุงนะคะ วันไพ่เฮ็ดอีหยังนอกบัดนี้ นู่นนะคะ นั่งอยู่นู้นนะคะ
มันเป็นทางน้ำนะครับ ตรงเนี้ยมันเป็นทางน้ำที่น้ำภูเขาไหลมารับน้ำ
<laughs> นู่นนะคะลุงนั่งอยู่ตรงโน้นนะคะ
ผ่านแล้วเนี่ยเพราะว่าท่อแค่นี้มันน้ำมันออกไม่ทันเนี่ยมันระบายไม่ทัน โอ้ก็ตามสวนยางเขาเนี้ยมันไหลมามันก็ลงช่องนี้หมด ตรงนี้ท่อ60เองอ่ะ
ถ้าตก30 นาทีท่วมแถวนี้
มันต้องใส่ท่อเมตรนู่นน่ะ ไม่ท่อเมตรไม่ทันครับน้ำภูเขามันไหลไม่ใช่ธรรมดานะ
ตรงนี้ก็คือจะระบายน้ำไม่ทันนะคะ ถ้า
ใช่ครับผมกักตัวครบแล้ววันนี้วันที่15ผมออกมาทำงาน ครับ
สวนยางบริเวณข้างๆของบ้าน โอ้ยเอาออกนี่โอ้ยฝนสิบ่ตก มันหลาย
ครับ
ไม่
คุยกันเองเลยเด้อคุยกันเองเลยเด้อไม่ต้องเกี่ยวกับผมเด้อ
แดดเนาะ
เดี๋ยววันนี้จะรื้อร้านให้เดี๋ยวจะให้ตอนเย็นให้เขารถไถมาไถให้
ตอนนี้ลุงคุยธุระอยู่นะครับ ว่าจะเอายังไงดีเนาะ ทำยังไงดีเนาะร้านเนาะเนาะ ตรงนี้ก็ รื้อออกไปหมดเลยนะครับทุกท่าน ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ
คุยธุระ
คุณแม่
นะคะเมื่อกี้นะคะ ดูว่าลุงจะทำยังไงต่อนะ
เอาจากไหน
แต่เรารื้อครึ่งนึงอ่ะเนี่ย
รื้อครึ่งนึง
เพราะว่าดินนะมันดินแค่นั้นมันจะพอไหมเนี่ยมันจะถึงมันถึงนี่ป่ะ
ไม่ถมที่ไหนอยู่นี่ครับพี่
ถ้าไม่เสมอถนนมันไม่พอล็อกดินแค่นั้น
มันไม่พอ
อย่างมากมันมาแค่ตรง ไม่เกิน 5-6 เมตรก็เต็มแล้ว
ใช่
ถ้าจะให้สูงเท่านี้100 เที่ยว
เนาะ
100 เที่ยว
ครับ
ประมาณนั้นครับ
ถ้าจะให้ถุงเท่านี้นะเท่าระดับสายตาเราเนี่ย เผื่อดินยุบตัวอีก
รถละ 3,000 100
อ๋อลูกลังเขาไม่เอาหรอก รถละ 3,000 เอาลูกลังมาใส่โอยาเลยครับ
อย่าเลยเสียดาย
3,000 ได้กี่รถได้ตั้ง30
30,000ได้แค่10 เที่ยวครับ
อืม
ถ้า100 เที่ยวก็ 300,000ครับ
อืม
ไม่ต้องคิดยากครับบวกเข้าไปเลยครับศูนย์เติมเข้าไปเลย 300,000ครับ100ไปซื้อที่ดีกว่าครับ
ซื้อที่ดีกว่า
อืม <laughs>
ไหนเสียมอ่ะ
อืม
เอาสิ รออะไรเราลูกพี่
อืม
รอหัวหน้าครับรอหัวหน้าสั่งครับ
ตายแล้วรอทำไม
หัวหน้าไม่บอกก็ไม่ทำ
นี่ตรงนี้เอาตรงนี้พอแล้ว ตรงนี้ปล่อยแล้ว
ก็คือว่าเจ้าของที่เขาอยากจะถมให้เป็นระดับเดียวกัน
ค่ะเจ้าของที่นะคะ
รถมอเตอร์ไซค์เขาไต่มาได้นะใครมีรถมอเตอร์ไซค์เขาไต่มาป่ะ
ที่คุยกับลุงนะคะ
ก็ถ้าเป็นดินทั่วไปก็ ไม่รู้ว่าคัน
แล้วกลัวหลุดลุกโอ้ย
เท่าไหร่นะแถว น่าจะประมาณ เกือบร้อยแหละหรือว่า100 แต่ว่าถ้าเป็นลูกยางนี้ก็
ทำไมต้องรื้อด้วยช่างพงอ๋อรื้อทำใหม่ครับ
บอกว่ารถละ 3,000 3,000 100 เที่ยวก็ 300,000นะครับที่ลุงบอกเมื่อกี้นะ ที่จะไหวหรือเปล่ารอดู
เพราะว่า ร้านพี่อ้อก็ดูครับ มันซอ น้ำซอดินหมดแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้อยากทำให้เหมือนของผมเนาะ ของผมโดดเด่นกว่าเพื่อนนะครับมันได้ยอด
ว่าของช่างพงจะเป็นยกพื้นขึ้นเลยเนาะ
ใช่ยกพื้นเลยเนี่ยยกระดับขึ้นเลย
ยกระดับขึ้นเลย ว่าฐานรากข้างล่างก็แข็งแรง
แข็งแรง
แบบนั้นเราไม่ต้องถมดินก็ได้นะแบบนั้น
ไม่ต้องดมดินเอาอย่างนั้นอ่ะ
หนึ่งคือถ้าไม่ถมดินปุ๊บน้ำมันจะไหลข้างล่างมาได้เลย
ใช่ใช่ใช่มันมีท่อที่ของผมน่ะ
เข้ามา
ใช่
มีท่อ
เข้ามากรีดยาง
ยกระดับด้วย
แต่ว่าถ้าเราถม
ผมด้านนี้นะครับ ดูครับในด้านนี้นะครับ
มาสวยของช่างพงอ่ะเพราะว่าถมมาตรงนั้นนิดนึงปุ๊บช่างพงก็ยกระดับขึ้นเนาะด้านหลังแล้วก็
ใช่
ปูเหล็กออกมาเลยนะ นะไม่ได้ใส่ดิน ก็ลองอันนั้นกันดูเนาะ
ใช่
โดยมากรีดยางทุกวันทำไมเองไม่ทำ
พูดง่ายๆว่าลองบวกลบคูณหารกันดูกับค่าดินกับค่ายกพื้นระดับขึ้นเนาะ
ตากเขา ฮะ
โอ้ยผมว่า ยกอย่างนั้นแหละ
เอา
เขาบ่เข่าทั้งนี้
ดีแล้ว
มันจบนะเนาะ
แล้ว
นะ
เขาบอกเขาทั้งนี้แล้ว
มันทางมันดูบุญเขาไปเข่าทั้งบุญ
เขาทั้งคุณ
ถ้ายกระดับขึ้นมันก็จบนะครับ
เขาทั้งซ้ายคุณ
ฮะ
อืม
จะเมียนน่ะเร็วเนาะ
<laughs>
เป็นหนูหนูก็บ่เข่าเด้เจินปานนี่ย่านรถติด
ก็รอดูกันเนาะว่าจะแก้ไขยังไง
สรุปยังหมอหนุ่ม เอายังไงดีนี่
เอาดิลื้อดิ เอาดิเดี๋ยวนี่ไปลื้อดิ
อ่า เออ
ก็
ลื้อเลยเอาดิออกเลยไปเก็บ
นี่จะเป็นร้านของพี่ต้นฮักนะ
พี่หนุ่มเป็นเจ้าของเราต้องวางกล้อง
เก็บไม้แผ่นกระดานเนี่ยไม้ไว้ข้างหลังนี่
ติดกับ
วางกล้องไปหาน้ำหาท่ามาให้ลูกทีมกิน
อืม
เถียงกันอยู่
ต้นฮักกับหมอหนุ่มสองคน
อืม
เนี่ยไม้แผ่นกระดานเนี่ยต้นฮักเอาออกเอา กล้องนี้ไปไว้ฝั่งเลยแล้วก็ขนไม้แผ่นกระดานดำมาวางนี่เลยนี่ ไปนกยูงมาทำ
ฮะ
บาดเนาะนกยุงโอลซ่อนอ่อนแอนปานนี่ไปแบกไม่ยาโลดเด้อ
สร้างว่าดอกเพิ่นน่ะ
เนาะ
หาเว้าหลายเนาะ
ไปขนไม้แผ่นกระดานดำน่ะ
ครับผมได้
มาไว้นี่นี่ มาซ้อนๆกันไว้เพราะว่าแผ่นมันสีต้องละเอียด
พี่ต้นวางกล้องเลยพี่ต้นถ้าพี่ต้นถือกล้องแล้วไม่พาพวกพี่ๆน้องๆทำนะเขาไม่ทำนะ
นี่นะคะต้องมาซ้อนไว้ตรงนี้นะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
เขาก็จะดูยืนดูนะคะ เพราะว่าตัวพวก